พระเอกผู้มีสไตล์น่ารักน่ารักครับ เขาเป็นพระเอกลิเกซุปเปอร์ฮีโร่คนแรกของเมืองไทย ขอบคุณท่านผู้ชมผู้เกียรตินั่งชมผลงานการแสดง ของลิเกซุปเปอร์ฮีโร่สาวอยู่นะครับ น้องนายเดอะคอมเมเดี้ยน ดาวตลกเวิร์คพอยต์กำลังมาแรงตอนนี้
กราบขอบพระคุณคุณแม่สำหรับรางวัลน้ำใจ
ขอบคุณเจ้วันเพ็ญนะครับที่ติดต่อผลงานการแสดงบริการวันนี้
ขอบคุณนะครับสำหรับชุดของพระเอกนะครับขอบคุณครูเทียมมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ครูเทียมเป็นคนออกแบบชุดนี้ให้นะฮะ สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดอยุธยา ทุกท่านเลยนะครับ ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ ช่วงนี้เราก็มีงานกันอยู่เรื่อยๆนะครับติดตามกันได้ทางเพจ2เทพบุตรสุดที่รักนะครับ วันเดือนมกราเราก็ยังมีอยู่หลายคืนที่เล่นจังหวัดอยุธยานะครับ กุมภาก็ยังมีงานอยู่นะครับกุมภามีนานะครับ รับชมกันได้เรามีงานกันที่ไหนก็ติดตามทางเพจนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้ความรักให้ความเมตตา นะครับทุกท่านนะครับทุกท่านที่ให้ความเมตตาพวกเราทุกครั้งไปเล่นที่ไหนท่านก็จะตามไปดูเราไปเชียร์เราบ้าง นะครับขอบคุณท่านคณะเจ้าภาพนะครับในข่าวว่าขายปลาได้หลายตันนะครับลำไปเรื่อยๆกูยังพูดไม่หมดนะครับยังขายปลาได้เป็นสิบสิบตันก็หาลิเกเรามา ท่านก็เลื่อนมานะครับตั้งแต่รู้สึกจะเป็นเมษาเดือนที่แล้ว ก็มาเป็นลำไปเรื่อยกูยังพูดไม่หมดลำไปเรื่อย ช่วงเดือนธันวาตอนนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายคืนนะครับที่เจ้าภาพเลื่อนงานไปเป็นเดือนมกรานะครับ กูพูดจบแล้วกูพูดจบแล้ว ต้องดูด้วยเขาพูดจบแล้วมึงก็ต้องนั่งได้แล้ว มึงมา
เอาใจยากจังเลย เอาใจยากมาก วันนี้ไปถ่ายรายการมาแม่รายการใหม่ ผมเป็นพิธีกรกับพี่นายใช่ไหมล่ะ ไปถ่ายวัดพนัญเชิง ไอเราก็นั่งอยู่กับพี่นายไอ้หนูไอ้หนู แม่ชอบจังเลยลูกแม่ดูในโทรทัศน์ นี่แซกชุมแพใช่ไหมเนี่ย กู <laughs> เขาทักมึงนี่แซกชุมแพใช่ไหมเนี่ย
ไอ้เฮียกูเกือบร้องเพลงให้ฟังแล้ว แล้วทีนี้พอทักปุ๊บเดินมาถ่ายรูป
เออ
สักพักมีคนเดินมาอ้าวพี่นายอย่างนั้นหันมามองหน้า เหมือนเคืองกูอะแบบกูไม่ยอมบอกกูเป็นใครอะ ธรรมดาแม่รูปร่างผมก็เหมือนหลายคน
ใช่แต่เหมือนที่สุดเหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนไง
เหมือนพระ หัวโล้นเนี่ยเลยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวมันเป็นทรงฮิต
แต่มีคิ้ววันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่วันเพ็ญก่อนเลย
ไม่เกี่ยว ขอบคุณพี่ส้ม
ทำไมขอบคุณต้นทำไม
เอาพี่ส้มเขามาถ่ายรายการไงส้มเช้งสามช่า
ขอบคุณเจ้าภาพคนที่เขาหาเรามาถ้าเกิดเขาไม่หาเรามาพี่ต้มจะไม่ได้ถ่ายรายการไหมเรา
เอาก็ไปถ่ายงานอื่นก็ได้ไง แต่ว่า
ก็เขาไม่ก็เขาเรามีวันนี้เขามาถ่ายวันนี้ดิก็แม่วันเพ็ญเขาหาวันนี้อ่ะ
เอาแต่พี่ส้มมาเซอร์ไพรส์คุณแม่นะมึงต้องขอบคุณพี่ส้มเปล่า
แล้วถ้าเกิด
ถ้าหาพี่ส้มมาเท่าไหร่อ่ะมึงเอางี้
หาพี่ส้มมาก็อย่างน้อยก็ 80,000 ถึง 100,000 อ่ะ
คนเดียวอ่ะ
เออ
แต่วันนี้ไม่ได้ตังค์ฟรีเนี่ยเขามา
อ่ะแล้วถ้าเกิดแม่เขาไม่หาให้พี่ส้มมายืนเล่นกลางตรงนี้คนเดียวมึงให้เขามาเล่นไหมเรา
เขาหาไหมล่ะ ไม่กูก็ไม่ได้ว่าอะไรกูถามว่าเขาหาไหมล่ะ
เขา ก็กูกำลังจะบอกว่ากูต้องขอบคุณแม่วันเพ็ญก่อนไง
เอามึงก็ขอบคุณแม่วันเพ็ญไปสิกู
ขอบคุณแม่วันเพ็ญนะครับผมที่
ขอบคุณพี่ส้มมากๆนะครับที่มาถ่ายรายการ YouTube วันนี้ผมดีใจและปลื้มใจพี่ส้มมากถ้าหากว่าไม่มีพี่ส้ม
ถ้าหากไม่มีคุณแม่วันเพ็ญนะครับผม
ผมก็จะไม่ได้รู้จักพี่เท่งเถิดเทิง
ก็จะไม่ได้มาทำการแสดงที่นี่นะครับผม
พี่เท่งนี่น้ำใจงามมาก
ต้องบอกว่าคุณแม่น้ำใจที่สุดเลยครับ
พี่ เท่ งดูไลฟ์